สวัสดีครับ ทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำทอดมันหัวปลีอร่อยๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ หัวปลีนะครับ ซอยแล้วก็แช่น้ำบีบมะนาวไว้นะครับ เนื้อหมูบดครับผม ไข่ไก่ครับ ใบมะกรูดซอย พริกแกงเผ็ดครับ แป้งทอดกรอบครับ น้ำปลาครับ เกลือป่นครับผม น้ำตาลทรายนะครับ เล็กน้อยนะครับ อันดับแรกนะครับนำพริกแกงลงไปได้เลยนะครับ ในโถผสมของเรานะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ เกลือป่นครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยไข่ไก่นะครับ ตีให้เข้ากับพริกแกงกับเครื่องผสมต่างๆนะครับ เครื่องปรุงต่างๆที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้นะครับ เนื้อหมูบดครับผม เช่นกันนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้ครับ ใส่หัวปลีนะครับ หัวปลีนี่จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ ฝอยๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนะครับ จะช่วยทำให้หัวปลีไม่ดำนะครับ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราใส่แป้งทอดกรอบนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งครับ ให้แป้งเข้ากันดีนะครับ ตัวแป้งนี้สามารถทยอยใส่ได้เรื่อยๆนะครับ ให้หนืดพอประมาณพอที่จะปั้นเป็นชิ้นได้นะครับ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดซอยครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าจนได้ที่แล้วจะได้แบบนี้นะครับ เราจะเตรียมตัวทอดกันแล้วนะครับ การทอดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปั้นเป็นก้อนหรือเป็นแผ่นก็ได้นะครับ วันนี้แอดมินปั้นเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ โดยใช้มือนะครับ ชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปั้นค่อยๆปล่อยให้ไหลลงไปเป็นแผ่นนะครับ เวลาทอดเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราปั้นหนาเกินไปนะครับ ข้างในจะไม่สุกนะครับ เพราะว่ามีหมูเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ พยายามทอดเป็นล็อตๆไปนะครับ เพราะว่าจะสุกไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ความเร็วในการปั้นของเรานะครับ ทอดจนเหลืองแบบนี้นะครับ พักไว้จนสะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดมันหัวปลีหมูสับง่ายๆในแบบของทำกินเองนะครับ อัตราส่วนต่างๆ แอดมินขึ้นให้ในวิดีโอแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่านี่นะครับ ข้างในน่าทานแบบนี้นะครับ หมูสุกเรียบร้อยนะครับ กำลังร้อนๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ วันนี้แอดมินไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ